ใส่ถุงมือก่อนดีกว่าอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเมียวเมียวเมียว ใครมาเมียวเมียวแถวนี้เนี่ยบูบีบกำลังนอนอยู่เลยนะอ้าวว่าไงบูบีบจ้าตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้โหนอนกลางวันตั้งนานแน่ Pohnyz ใส่ชุดอะไรอ่ะทำไมเหมือนแมวเลยอ่ะก็นี่ไงใกล้ฮาโลวีนแล้วนะ Pohnyz เนี่ยซื้อชุดมาใหม่น่ะเป็นไงสวยป้าเป็นแมวน้อยเลยนะ ก็น่ารักดีนะคะดูดิมีหางกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยย่าโอ้ขอบใจนะบูบีบดูดิถุงมือเนี่ยมีแอนิเมชันด้วยย่า Pohnyz ชอบมากๆเลย เอว่าแต่นะวันนี้เนี่ย Pohnyz จะไปทำอะไรหรอแต่งตัวแบบนี้ย่า Pohnyz ว่าจะไปเดินเล่นสักหน่อยนะบูบีแต่งตัวแบบนี้ไปเลยดีป้าฮะแต่งตัวแบบนี้ออกจากบ้านเนี่ยนะคนอื่นเขาไม่งงหรอแต่งตัวอะไรย่าไม่งงหรอกบูบีบก็น่ารักออกนะนี่ไงเป็นแมวเหมียวน้อยเนี่ยเข้ากับช่วงเทศกาลฮาโลวีนสุดๆเลยอ่ะก็ได้งั้นไปเที่ยวกันฮะงำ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 เติมพลังก่อนวันนี้อร่อยจังเลยเนาะบุ๊บบีบอร่อยมากเลยครับเอแต่ว่านะบุ๊บบีบเห็นอะไรข้างหลัง Pohnyz อะข้างหลัง Pohnyz อย่างนั้นเหรออะไรอะบุ๊บบีบเมียว โอ้ Pohnyz ได้ยินเสียงแมวนะอะไรอะเมียว อ๋อแมวเหมียวน้อยฮือน่ารักจังเลยเอ๊ะดูเหมือนว่าน้องแมวตัวนี้เนี่ยจะชอบ Pohnyz นะเพราะว่าแต่งชุดแมวเหมือนกันเลยเอ๊ะแต่ว่านะน้องแมวเอาอะไรมาด้วยอย่างกระดาษหรอโอ้ดูเหมือนว่าจะเป็นกระดาษจริงๆด้วยนะบูปีบงั้นเดี๋ยว Pohnyz เนี่ยขอดูหน่อยละกันเอ๊ะอะไรอ่ะบัตรเชิญชวนไปเที่ยวบ้านผีสิงงั้นหรอโอ้จริงด้วยนะบูปีบดูเหมือนว่าน้องแมวตัวนี้เนี่ยคาบกระดาษคำเชิญไปเที่ยวบ้านผีสิงมาให้พวกเราน่ะโอ้โหทำไมน้องแมวฉลาดจังเลยนะเนี่ยแถมยังสีดำๆเนี่ยตัวเหมือน Pohnyz เดะเลยย่าโอ้น่ารักจริงๆอ่ะนะมาเดี๋ยวเราเนี่ยไปเที่ยวบ้านผีสิงกันดีกว่านะบูปีบดีไหมจ๊ะ ดีฮะบูปิ๊บอยากไปย่ะลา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 ใช่ที่นี่หรือเปล่านะที่เป็นบ้านผีสิงน่ะ
สวัสดีครับที่นี่เนี่ยเป็นบ้านผีสิงเปิดใหม่นะครับผมเป็นเจ้าของดูแลเองเหรอครับสนใจจะเข้าไปเล่นไหมครับ
สนใจค่ะคุณลุงนี่บุ๊บปิ๊บไปเล่นกันนะ
โอเคครับวันนี้เปิดบริการวันแรกนะครับจาก200 บาทเนี่ยเราลดให้เหลือเพียง100 บาทเท่านั้นครับคุณลูกค้า
โอเคค่ะคุณลุงนี่เงินนะคะ
ก็ให้สนุกกับบ้านผีสิงของเรานะครับคุณผู้หญิงแล้วก็เจ้ากระต่ายน้อย
โอเคฮะไปกัน let's go โอเคจ้า ลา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  เดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรอ่ะนี่มันผีฮานาโกะซังนี่นะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผีสิงนะคะตกใจหมดเลยนะนึกว่าผีฮานาโกะมาจริงๆซะอีกอ่ะที่แท้เนี่ยเป็นคนแต่งตัวเป็นผีฮานาโกะนี่เองฮ่าฮ่าตลกจังเลยอ่ะ Pohnyz กลัวด้วยอ่ะเอาล่ะบุ๊บบีบเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปดูดีกว่านะข้างในเนี่ยจะมีอะไรนะ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมถึงมีเด็กร้องอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะดูจิดูเหมือนว่าเขาจะโกรธนะอ๋อ Pohnyz ว่านะเนี่ยไม่ใช่เด็กจริงๆหรอกเป็นแค่หุ่นน่ะดูสิว่าแต่นั้นน้องเขาเนี่ยใส่อะไรอยู่บนหัวนะ ตกใจหมดเลยอ่ะบุ๊บบีบดูข้างหลัง Pohnyz จีอะอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะนี่มันแฟรงเกนสไตน์นี่นะโอ้โหเขาทำเนียนอยู่นะน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ Pohnyz ตกใจแย่เลยเนี่ย
แว่
ฮ่าฮ่าตลกชะมัดเลยอ่ะกระโดดเหย่งๆเลย
สวัสดีจ้าฉันคือแฟรงเกนสไตน์เองนะจ๊ะดูสิตัวของฉันเนี่ยเป็นสีเขียวนะ
โอ้น่ากลัวฝุดๆเลยบูบี้ป้าเดี๋ยวเราเนี่ยเดินไปต่อกันดีกว่านะจ๊ะลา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  เฮ้ยแต่ว่านะนี่เดินมาแล้วเนี่ยเจออะไรดำๆอยู่ข้างหลังตู้เสื้อผ้านี้ด้วยอ่ะบูบี้ว่านะเขาคือปีศาจแมงมุมแน่ๆเลยอ่ะดูจีดูตรงพื้นด้วยนะมีแมงมุมอยู่ด้วยอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะบุ๊บบี้รีบไปดีกว่านะเดี๋ยวเขาเนี่ยออกมาหลอก Pohnyz ทำไงอ่ะไปดีกว่าบุ๊บบี้เอ๊ะจะว่าไปนะทำไมถึงมีแมวมาอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะแมวโอ้ตะกี้แมวขู่บุ๊บบี้ด้วยเอ๊ะจะว่าไปนะตรงนี้เนี่ยมีเตียงเด็กเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเจ้าแมงมุมเนี่ยกินเด็กไปหมดแล้วอย่างนั้นหรอดูสิเตียงเด็กไม่มีใครเลยแต่ว่ามีแมงมุมอยู่ด้านบนน่ะอ๋อจริงด้วยนะคะแล้วดูจิตรงนี้เนี่ยมีหัวกะโหลกคนด้วยอ่ะงั้นแบบนี้เนี่ยหมายความว่าเด็กน้อยโดนกินไปแล้วหรอ
เออ
ว้ายอีกแล้วอ่ะบุ๊บปิ๊บดูจิข้างหลังบุ๊บปิ๊บอ่ะมีผีดิบด้วยอ่ะ พอนี่คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นมัมมี่นะบุ๊บปิ๊บดูจิน่ากลัวจังเลยอ่ะ บุ๊บปิ๊บเห็นผีแล้วรู้สึกปวดอึยังไงก็ไม่รู้อย่ามาหลอกบุ๊บปิ๊บได้ไหมอ่ะไม่งั้นขี้แตกตรงนี้แล้วนะ
อย่ามาขี้แถวนี้สิเดี๋ยวฉันเนี่ยเหม็นอึกันพอดีต้องทำงานทำการตรงนี้นะ
ฮ่าฮ่าหายปวดอึแล้วบุ๊บบิ๊บอย่ามาอึแถวนี้นะเดือดร้อนคนอื่นเขานะจ๊ะก็ขู่ไปงั้นแหละผีจะได้ไม่หลอกบุ๊บบิ๊บน่ะ
อ๋อแทนที่ฉันจะหลอกแกเนี่ยแกหลอกฉันแทนอย่างนั้นเหรอเจ้ากระต่าย
ฮ่าฮ่าตลกจังเลยป้าเราเนี่ยไปดูข้างในกันต่อดีกว่านะจะมีอะไรอีกนะไม่ต้องตกใจนะคะบุ๊บบิ๊บไม่ได้อึนะ
โอเคโอเคตกใจหมดเลยเนี่ย
เมียวเมียวโหเราเจอแม่มดด้วยย่า
อยากจะกินอะไรไหมจ๊ะเดี๋ยวแม่มดทำให้นะ
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะดูจิมีของกินด้วยนะโบบีถูกใจย่าดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยแม่มดไม่ได้หลอกเรานะโหสุดยอดไปเลยอ่ะอ๋อคุณแม่มดคะหนูอยากกินคัพเค้กนะคะ
โอ้ได้เลยจ้าสาวน้อยนี่นะจ๊ะคัพเค้กแสนอร่อยจ้า
โอ้อร่อยจังเลยค่ะ
แล้วก็นะจ๊ะแม่มดเนี่ยมีของกินแสนอร่อยให้ด้วยนะนี่จ้าขนมหวานลองชิมอันนี้นะจ๊ะบอกเลยว่าหนูเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนนะ
โอเคค่ะงั้มเว้ยทำไมปากของหนูเป็นแบบนี้ล่ะคะเย้เฮ้เฮ้เฮ้โดนแม่มดหลอกจนได้นะจ๊ะ แม่มดหัวเราะตลกชะมัดเลยอ่ะปากคนนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วอ่ะโดนแม่มดหลอกจนได้ แต่ว่าถ้าตลกดีนะบูบีบดูจีปากคนนี้กลายเป็นสีม่วงเลยย่าอุ้ยแต่ว่านะบูบีบเห็นอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะมีโครงกระดูกอยู่ตรงนี้ด้วย Pohnyz โอ้โครงกระดูกอย่างนั้นเหรอจ๊ะเป็นยังไงน่ะท่าเด้อทำไมโครงกระดูกตัวนี้มันดูตลกจังเลยย่าอะลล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 ฮ่าฮ่าตลกอ่ะเจ้าโครงกระดูกเมียวเมียวว้าวอย่าหลอกผม ฮ่าฮ่าอะไรเนี่ยโครงกระดูกตกใจซะงั้นนะเนี่ยไปกันบูปีไปดูกันต่อดีกว่านะในนี้เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นสนุกสนุกกันอีกนะโอ้อะไรตรงนี้อ่ะบูปีดูสิมีหุ่นสองตัวเนี่ยอยู่ในนี้ด้วยนะอ้าว ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีลูกแดคิวล่าด้วยนะโหมีเขี้ยวด้วยอ่ะ Pohnyz ดูจีลูกรักจ้าอ้าวไม่ใช่หุ่นหรอเป็นคนเหรอเนี่ย อ๋ออย่ามาหลอกพวกเดียวกันเองสิอ้าว ว้ายตกใจอ่ะโอ้สุดยอดเลยเท่ชะมัดเลยอ่ะแวมไพร์ก็เท่หมาป่าก็เท่นั่นเนี่ยจริงด้วยนะบูปี๊บเอว่าแต่นะในบ้านผีสิงเนี่ยกิจกรรมหมดยังงั้นหนอ
หมดแล้วครับเชิญออกได้เลยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะไปกันจ้าบุ๊บบีบลาลาลาเอ๊แต่ว่านะทำไมถึงมีต้นกล้วยอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะแถวนี้เราแวะกินดีไหม Pohnyz บุ๊บบีบหิวพอดีเลยอ่ะก็ได้นะบุ๊บบีบแต่ว่าแปลกจังทำไมถึงมีกล้วยด้วยน่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะบุ๊บบีบเห็นอะไรในต้นกล้วยอ่ะ Pohnyz เห็นไหมเขียวๆอ่ะเห็นอะไรในต้นกล้วยอย่างนั้นหรอเขียวๆเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันผีตานีหรือเปล่าวะอยู่ในต้นกล้วยน่ะช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีผีตานีด้วยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่มีนี่นาฉันจำได้ว่าพนักงานของเราเนี่ยไม่มีผีตานีนะมีได้ไงนะเอ้ยแล้วใครมาแต่งเป็นผีตานีตรงนี้เนี่ยฉันว่านะเป็นผีแน่ๆเลยทุกคนหนีแล้วหนีเร็วหนีเร็วเอ้ยประตูเปิดแล้วหนีแล้วโอ้นี่แล้วพวกนายออกมาทำไมกันล่ะเนี่ยฉันจ้างให้พวกนายมาเป็นผีหลอกในบ้านผีสิงกันนะออกมาทำไมกันอ๋อคือว่านะครับคุณลุงพวกเราเจอผีน่ะผีจริง ๆ ที่มันไม่ใช่คนแบบพวกเรานะครับฮะพวกเธอเจอผีอย่างนั้นเหรอผีอะไรกันน่ะผีที่มันเป็นตัวเขียวๆนะครับผีตานีน่ะนี่พวกเธอออกมาทำไมกันเหรออ๋อนั่นนั่นนะครับคุณลุงผีตานีมาแล้วโอ้นั่นมันเมียลุงเองแหละลุงเห็นแกว่างๆก็เลยให้มาแต่งเป็นผีตานีหลอกคนซะหน่อยนะพวกเธอไม่ต้องตกใจไปไม่ใช่ผีจริงๆเป็นคนน่ะ
ฮะอะไรนะคนเหรอคะโถเอ้ยก็นึกว่าเป็นผีซะอีก
อ๋อก็ใช่นะสิแล้วพวกนายออกมาทำไมกันล่ะเนี่ย